สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazada Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
เปญใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าไปที่นะครับคำเชิญที่เข้าร่วมแคมเปญนะครับนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้หานะครับว่าตรงหน้าแคมเปญเนี่ยนะครับมันจะมีคำว่านี่ครับคูปองสำหรับแคมเปญ 12.12 ถ้าเราเคยเข้าร่วมแคมเปญกด สร้างคูปองแล้วนะครับ ตัวหน้าแคมเปญจะย้ายมาอยู่ที่ลงทะเบียนแคมเปญสำเร็จนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ทำการสร้างคูปองเลยจะอยู่ที่ Unregister Campaign ตรงนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยตัว Lazada 12.12 นะครับนี่นะครับให้ดูนะ วิธีการสร้างคูปองสำหรับแคมเปญนะครับ บอกนิดนึงว่าตัวคูปองสำหรับแคมเปญจะนะครับไม่ซ้ำซ้อนกับคูปองอื่นๆ ในร้านค้าเรา คือลูกค้าครับเวลาเขาเข้ามาที่ร้านค้าเรานะครับเขาจะเก็บคูปอง 1 2 3 4 5 มีกี่แบบไม่รู้เขาเก็บหมด แต่ลูกค้าจะใช้ได้แค่แบบเดียวต่อ 1คำสั่งซื้อเท่านั้น เนื่องจากว่าระบบ Lazada ไม่ให้ได้ให้ลูกค้าได้ใช้ซ้ำซ้อนกันนะครับ อันนี้คือเป็นการใช้งานเรื่องของคูปองสำหรับส่วนลดร้านค้านะครับ ซึ่งหมายความว่าคูปองแคมเปญคูปองร้านคูปองผู้ติดตามร้านทั่วไปเนี่ย ใช้นะครับกี่แบบก็ได้ออกกี่แบบก็ได้ แต่ลูกค้าใช้ได้แค่ใบเดียวต่อ 1 ออเดอร์ที่ลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อถึงในมือเท่านั้น เช่นเขาเก็บคูปอง 1,000 บาทลด 500 บาทลด 50 บาทไปนะครับ ถ้าเขาซื้อถึง 1,000เขาก็สามารถใช้อันนี้ได้โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งวิธีการตั้งนะครับ ก็เราสามารถที่จะกดเข้ามาตั้งได้นะครับ โดยการกดมาที่นี่ครับ ส่งส่วนลดเข้าร่วมแคมเปญนะครับ แล้วก็เพิ่มคูปอง ตัวเพิ่มคูปองเนี่ยเอาง่ายๆเลย มันไม่ได้มีระยะครับ เราสามารถตั้งได้ครับว่าเป็นมูลค่าเงินสดหรือเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ลดเป็นแบบ 10 20 30 นะครับ แต่ว่าตัวแคมเปญเนี่ยให้ลดขั้นต่ำ50 บาทขึ้นไปนะครับ หรือ 5% นะครับ ก็ใส่ไปได้ครับเนี่ยครับ ก็ผม 12 12 นะครับ ลด นะครับ 50 บาทผมทำให้ดูเนาะนะครับ เป็นมูลค่านะครับลด50 บาท ก็ผมก็เลือก 1,000 ลด 50 บาท นะครับ จำนวนที่ให้นะครับก็คือใส่ไปเลยครับ 30,000 40,000 50,000 ใบใส่ไปเลยครับ จำกัด 1 คนแล้วก็ผมจะเลือกเป็นสินค้าทางร้านนะครับให้ลูกค้าเนี่ยได้ใช้ในส่วนของแคมเปญด้วยและกดยอมรับเนี่ยครับเท่านี้เองที่มันยากก็เพราะว่าเราคำนวณส่วนลดไม่ตรง คือเขาบอกว่าขั้นต่ำต้อง 5% หรือขั้นต่ำคือ 50 บาท 50 บาท5ของ 5% ก็คือ ยอดซื้อต้อง 1,000 บาท นะครับ ยอดซื้อต้อง 1,000 บาทนะครับอันนี้ก็กดยืนยันแล้วส่งนะครับได้เลย นะครับโอเคนะแล้วก็มาดูที่แคมเปญว่าส่วนลดนี่ครับ เห็นไหมขึ้นมาแล้วนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับ แล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ